Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News นับตั้งแต่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนที่ 17 นามชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผูกเนคไทสีเขียว เดินเท้าจากร้านข้าวต้มเป็ดประตูผี แถลงนโยบาย ณ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เสาชิงช้า เมื่อ 1 มิถุนายน จนถึงวันนี้เป็นเวลา 1 เดือนเต็ม ประโยคที่ว่า ผมไม่ใช่นาย ขอให้เรียกว่าอาจารย์ อยากจะให้เราเดินไปด้วยกัน คือหนึ่งในวาทะเด็ดในวันนั้นนอกเหนือจากการประกาศทำกรุงเทพให้น่าอยู่สำหรับทุกคน ไม่โอนอ่อนต่อการทุจริต เดินหน้า 3 ภารกิจเร่งด่วนที่ต้องทำงาน ทำงาน ทำงาน ในทันที ได้แก่ 1. หารือนโยบาย 214 ข้อ ให้ข้าราชการกรุงเทพมหานครเข้าใจตรงกัน 2. แก้ปัญหาน้ำท่วมและความปลอดภัยบนท้องถนน 3. จัดการเรื่องปากท้อง พื้นที่ทำมาหากิน สางปมสวย การสื่อสารของนายชัชชาติกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพจำที่คนกรุงเทพและชาวโซเชียลทั่วไทยไปแล้ว ถึงช่องทางการติดตามชีวิตและการทำงานของผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เช้ามืดและตลอดการลงพื้นที่ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วันหลังจากนั่งเก้าอี้ ชาวบ้านประสานเสียงว่าแทบไม่มีน้ำรอระบายมากมายอย่างที่เคย งานนี้ชัชชาติมอบเครดิตให้ผู้ต้องขังที่มาช่วยลอกท่อหลังประสานกรมราชทัณฑ์สอดคล้องปากคำแม่ค้าประชาชนในพื้นที่ว่าเห็นผลดีจริงอีกหนึ่งภารกิจสำคัญคือผู้ว่าสัญจรตัดริบบิ้นแห่งแรกณคลองเตย พูดคุยปัญหาปากท้อง ก่อนหน้านั้นยังลงพื้นที่ชุมชนแออัด ย่านทองหล่อร่วม นอกจากนี้อีกโปรเจกต์สำคัญที่ผลักดันต่อเนื่องคือการปลูกต้นไม้ล้านต้น หวังสร้างพื้นที่สีเขียว และกำแพงกรองฝุ่น โดยเชิญชวนเอกชนร่วมแรง แน่นอนว่าได้รับการชนหมัดอย่างล้นหลามสำหรับผลสัมฤทธิ์จากทราฟฟี่ฟองดู ช่องทางร้องเรียนปัญหาต่างๆ ที่พบเจอในเขตกรุงเทพมหานคร อันตัวช่วยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมือง ปรากฏว่าเมื่อชาวประชาแห่ฟ้อง กรุงเทพมหานครก็แห่แก้ โดยชัชชาติระบุว่าจัดการแล้ว 14,000 ปัญหาประเด็นรอบรั้วโรงเรียน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ประกาศห้ามกัญชากัญชง ใบกระท่อม ในสถานศึกษา 437 แห่ง ชัชชาติกำกับทุกฝ่ายร่วมปกป้องเยาวชน หลังไทยแลนด์เปิดกัญชาเสรี ในขณะที่ความปลอดภัยก็เป็นอีกข้อที่ชัชชาตินั้นขีดเส้นใต้ ไม่ว่าจะเป็นทางม้าลาย จนถึงการเดินทางมาด้วยมอเตอร์ไซค์ของนักเรียน ส่วนใหญ่ถึง 70% แต่ไม่มีหมวกกันน็อกสวมใส่ เมื่อผู้ว่าแอคชั่น สมาคมประกันวินาศภัยไทย สนับสนุนครบถ้วนกว่า 120,000 ใบ พร้อมดำเนินการผลิตและจัดสรรแล้วเสร็จไม่เกิน 1-2 เดือน ขยับมาในช่วงตลอดสัปดาห์นี้ ผู้ว่าบุกโรงขยะหลายแห่ง ทั้งอ่อนนุช หนองแขม สายไหม คาใจเครื่องอัดขยะที่ซื้อมากว่า 10 ปี ไม่ได้ใช้อย่างคุ้มค่า จัดเลคเชอร์ย้ำชัด จากนี้ไปภาษีประชาชนทุกบาท อย่าทิ้งขว้าง ในขณะที่งบประมาณจัดการขยะสูงกว่า 8,000 ล้านบาทต่อปี ภายใต้สัญญาระยะยาว 20 ปี ปิดท้ายที่ปมปัญหาว้าวุ่น และถูกฉุดเป็นประเด็นร้อนทางการเมือง อย่างค่าโดยสารรถไฟฟ้าที่เกิดวาทะอยู่ต่อเนื่อง ชัชชาติชี้แจงประเด็นแผนเก็บค่าบริการรถไฟสายสีเขียว หรือ BTS ที่รวมกับช่วงส่วนต่อขยาย ซึ่งระบุเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ราคาควรอยู่ที่ 59 บาท ว่ามีหลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อน เรื่องส่วนต่อขยายเป็นคนละเรื่องกับค่าบริการที่หาเสียงไว้ก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครสำหรับนโยบายที่เคยหาเสียงไว้ว่าค่าบริการรถไฟฟ้าควรจะอยู่ที่ 25-30 บาท ไม่ได้หมายความว่านั่งจากสถานีต้นทางถึงปลายทางเป็นราคานี้ แต่คิดจากราคาค่าโดยสารโดยเฉลี่ยที่คนใช้บริการ เดิมคิดค่าเฉลี่ย 8 สถานี แต่ล่าสุดสจส.คำนวณไว้อยู่ที่ 11 สถานี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ